คนแทบ จะบอกว่าเกือบทั้งโลก แม้แต่เกษตรกรเองยังไม่ได้สนใจเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ห้าสิบ ปีที่แล้วคนไทยมีข้าวมากถึง สองหมื่น สายพันธุ์ เรามีปลา ในแม่น้ำจืดเนี่ยทุกแม่น้ำเราจะมีปลาในสัตว์น้ำนะ เรามีมากถึง สองพัน ชนิดอย่างต่ำ ในแต่ละแม่น้ำนั่นคือ ห้าสิบ ปีที่แล้วครับ ฉะนั้นเวลาเรา คิดถึงใครที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะจำได้ว่าเคยกินปลาหลาดปลาหลดปลา แค่ปลาเคิงปลา อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้เราจะเห็นแค่ปลานิลปลาดุกและปลาทับทิมสามอย่าง ข้าว ในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยคนไทยมีข้าวเป็นหลายร้อยชนิดแต่ละหมู่บ้าน ฉะนั้นครอบครัวเดียวเนี่ยมีข้าวไม่ต่ำกว่าห้าชนิดต่อต่อครอบครัว แต่วันนี้คนทั้งประเทศเรากินข้าวไม่เกินสามอย่างครับ ถ้าคนที่มีเงินหน่อยก็กินมะลิหนึ่งศูนย์ห้า คนที่ไม่คิดอะไรมากก็หอมปทุมใช่ไหมถ้าคนอีสานก็จะกินกขหกคนเหนือก็จะกินสันปะตองหนึ่ง แล้วก็กินอยู่แค่นี้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ครอบครัวผมครอบครัวเดียวเรากินข้าวคำเดียวนี่มีถึงห้าสายพันธุ์นะครับ ห้าสายพันธุ์ทำไมเราต้องปลูกข้าวเยอะ เหตุผลที่เราปลูกข้าวเยอะก็เพราะว่าข้าวแต่ละอย่างมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันครับ บางพันธุ์น้ำท่วม มันยืดได้ถึงหนึ่งเม็ดภายในคืนเดียวครับ บางพันธุ์ฝนแล้งสองเดือน ไม่มีฝนเลยแต่มันไม่ตาย พันธุ์อื่นตายหมดแต่มันไม่ตายบางพันธุ์โรคระบาดมามันเฉย ฉะนั้นการปลูกข้าวหลายสายพันธุ์ปลูกพืชหลายสายพันธุ์เนี่ย จึงเป็นการรับประกันว่ายังไงเรามีอาหารกินแน่นอน ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ว่าความหลากหลายคือความมั่นคงครับ แต่วันนี้ คนอีสานทั้งภาค ปลูกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเพื่อขายปลูกกขหกเพื่อกินปลูกอยู่สองอย่าง คนเหนือก็ปลูกสันปะตองหนึ่งอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในวันนี้ ฝนมาหนักๆน้ำท่วมทุกคนก็เดือดร้อนฝนแล้งทุกคนก็เดือดร้อนโรคระบาดทุกคนก็เดือดร้อน ต้องรอเยียวยาครับ รอให้รัฐบาลมาเยียวยาถ้ารัฐบาลไม่มาเราก็ต้องไปประท้วงอีก มันทำให้ชาวนาหรือผู้ผลิตอาหารเนี่ยกลายเป็นขอทาน นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดจากการที่เมล็ดพันธุ์สูญหายไปจากมือของเรา